ได้ยัง
ครึ่งหลังจะเป็นทางด้านคิงอาร์มี่ครับเริ่มเกียร์ คิงอาร์มี่ครับมาดูการ เซตเกมและยิงลูกนี้ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีครับทางด้านคิงอาร์มี่ เริ่มเกมมาก็ได้ยิงก่อนเลยครับสามสิบวิ แต่ว่าผู้รักษาประตูยังปฏิเสธครับปัดทิ้งออกไป มาดูลูกเตะมุมของคิงอาร์มี่ลูกนี้ เปิดมาเล่นสั้นๆและเปิดมาลูกนี้ก็โอ้โห แรงออกข้างไปเลยครับ ให้มา ชัดเจนให้มาแม่นด้วยทางซ้าย เปิดลูกนี้ฉลับออกหลังไป เปิดมาลูกนี้วอลเล่ลูกนี้เตะไม่ดีครับ บอลปลิ้นออกข้างไป เลาะไปทางด้านขวา ยังได้อยู่ คิงอาร์มี่ให้มานี่ครับโอ้โห การต่อบอลก็ยังทำกันได้ไม่ค่อยดีครับน้ำหนัก แรงบ้างเบาบ้างขาดบ้างเกินบ้างครับ โอ้เป็นทางด้านชัดเจนครับวันนี้ที่ จังหวะต่อบอลนี่แน่นอนกว่าครับ เวลายังเหลือครับในครึ่งหลัง โอ้โหยอดครับแน่นอนจริงสเต็ป ผู้สาประตูหลอกหนึ่งจังหวะแล้วเปิดมาลูกนี้ไม่มีเพื่อนครับคิงอาร์มี่ตัดได้แต่ว่านี่ก็โดนจิ้ม แล้วยังได้บอลครับคิงอาร์มี่หมายเลขเจ็ดให้มา เอาแล้วผู้สาประตู ไปจับไม่อยู่ครับโอ้บอล ปลิ้นไปเข้า เท้าทางด้านผู้เล่นชัดเจนครับจิ้มเข้าไปครับทิ้งห่างเป็นหกประตูต่อศูนย์ครับ ตั้งเกมกันให้ได้ครับคิงอาร์มี่ ประตูแรกต้องมาก่อนครับประตูที่สองถึงจะตามมาถ้าไม่มีประตูแรกประตูที่สองจะไม่มี มาแล้วเบอร์สิบ เลี้ยงมาล็อก ให้ไปทางขวาทางซ้าย อืม ยังสกัดช่วยกันได้ดีครับชัดเจน เปิดมาทางขวาหมายเลขสี่จ่ายบอลไม่ดีครับคิงอามี่ตัดได้ ไปแล้วหมายเลขหกให้มาหมายเลขสิบพึ่งอยู่ แล้วล็อกสวยแล้วเปิดมาทางขวาก็ติดผู้เล่นชัดเจนออกหลังอ้าวแล้วไม่ออกด้วยครับผู้รักษาประตู เคลียร์ทิ้งยาวออกมาเลย หมายเลขเจ็ดเก็บได้ด้วยลูกนี้ โซโลมอนให้แบงซ้าย แล้ว เปิดมาหมายเลขสี่เบิ้ลกลับมาแล้วแกยิงลูกนี้จ่อๆเรียบร้อยเจ็ดประตูต่อศูนย์ โอ้โหต้องบอกว่ามาดีจริงครับชัดเจนวันนี้ แล้ว เดี๋ยวมีพยายามจะล็อกผ่านแต่ไม่ผ่านครับ ให้มาลูกนี้ก็แรงไปครับไม่ถึง เอาแล้วคิงอามี่ลำเลียงบอลขึ้นมาตรงกลางให้ไปทางขวาหมายเลขสิบสี่ได้บอลเลี้ยงเข้ากลางมาลูกนี้ ให้ไปทางซ้ายแล้วผู้รักษาประตูยังเตะทิ้งออกมาได้แต่ยังได้ครับตรงนั้นชัดเจน เดียวไปแสลม เปิดมาแม่นด้วยแล้วเฮียลูกนี้โอ้โหคลาสสิกจริงๆครับโอ้โหสุดยอด แฮตทริกเลยครับโอ้โห สามประตูครับ ผมไม่นับใครครับผมนับแต่เฮียคนเดียวครับ โอ้ยิงจังหวะนี้นี่คลาสสิกจริงๆครับ เจาะบอลหนึ่งจังหวะแล้ว กระโดดข้ามหัวผู้รักษาประตูครับโอ้โหนี่ห่างไปเป็นแปดประตูต่อศูนย์ครับและเป็นแฮตทริกครับ ของหมายเลขสี่ คิงอามี่ครับกำลังมองหาประตูตีไข่แตกอยู่ตอนนี้ แล้วล็อกไปทางขวาแล้วยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูยังเซฟได้แล้วเอาแล้วครับสวนกลับอีกแล้ว ให้มาลูกนี้ก็ไม่ผ่าน มองเพื่อนอยู่หมายเลขสิบงัดมาลูกนี้แม่นด้วยเอาบอลลงสวยหมายเลขเจ็ด แต่ว่าไม่ผ่านครับโอ้ มาแล้วมาอีกแล้วชัดเจน เฮียอีกแล้วเฮียพักบอลให้หมายเลขเจ็ดล็อกหนึ่งเฮีย เรียบร้อยโอ้สี่ประตูคนเดียวเลยครับโอ้โหเนี่ยไปเป็นเก้าประตูต่อศูนย์ครับ ขอเป็นตัวผู้เล่นครับทางด้านชัดเจนครับเอาโซโลมอนครับออกมาพักครับคาดว่าวันนี้จะมีแปดแมตช์ครับ เจ้ามอนครับวันนี้ เป็นนักเตะที่ มีบอลเตะทุกวันครับ นอกจากวันแรงงานหรือวันอะไรครับเขามีบอลเตะตลอดครับ กลับไปนี่ก็เตะประมาณแปดแมตช์นะครับเข้ามาอีกทีก็ตีสองครับ แล้วยิงลูกนี้ ออกมาลงกรอบครับ เจนให้มาตรงกลางตั้งกันใหม่ที่ สองหลังเลยครับ เปิดมาลูกนี้แม่นด้วยเอาบอลลงสวยลูกนี้ ให้มาเฮียเบอร์สี่ ให้มาหมายเลขเจ็ด หมายเลขสี่แล้ว สกัดทิ้งเข้าไปครับยังได้ทุ่มชัดเจน เปิดมาลูกนี้แม่นด้วยโอ้แต่ว่ายังไปติดพระรามครับ โอ้ เกือบทะลุครับยังดีใช้พระรามกันไว้ครับ เอาคิงอามี่ให้มาทางซ้ายหมายเลขสิบ สี่หมายเลขสิบสี่พยายามจะ ล็อกแต่ว่า โดนขวางไหมครับกรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกทางด้านซ้ายครับของทางคิงอามี่ มาดูฟรีคิกลูกนี้ครับ นับเก้าแล้วยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดทิ้งออกไป ได้เตะมุมครับทางด้านคิงอามี่ หมายเลขหกยิงลูกนี้โอ้โหเนี่ยครับห่าง ห่างออกไปไกลครับ ไปตรงกรอบ ได้บอลทางซ้ายครับชัดเจน ให้กลับมาหมายเลขเจ็ด ยังไม่ให้ให้มาตรงกลางหมายเลขสี่เบิ้ลคืนมาแล้วยิงลูกนี้ เรียบร้อย จังหวะจบสกอร์นี่แน่นอนมากครับชัดเจน สิบประตูต่อศูนย์ครับ คิงอาร์มี่ยิงลูกนี้ลูกจับตูยังไม่ให้ครับโอ้โหปัดทิ้งออกไป ตามล่าหาประตูแรกอยู่ครับตอนนี้ เปิดมาลูกนี้พี่ยอดยังดักได้ดีครับ แล้วเปิดมาลูกนี้ เนี่ยหมายเลขสี่ยิงชนคานเอาสปอนเซอร์ครับปูไม่ต้องเอาครับผมยิงให้แน่นอน แล้วคิงอาร์มี่สวนกลับมาแล้ว มาหลอกหนึ่งหมายเลขสี่ให้มาแล้ว แล้วโอ้โหลูกนี้ เห็นลางๆเหมือน พี่ยอดหรือเปล่าครับ ตั้งพยายามจะสกัดบอลนะครับแต่ว่าบอล ลื่นไปเข้ามือเข้าประตูตัวเองครับลูกนี้ ตีไข่แตกมาเป็นหนึ่งประตูต่อสิบครับนะคิงอาร์มี่ ยิงลูกนี้ก็อุ้ย ไม่ตรงกรอบครับ คิงอาร์มี่ได้ประตูแรกแล้วจะมีประตูที่สองไหม ให้มาไม่ผ่านคิงอาร์มี่เอาแล้วสวนกลับมาทั้งทีมแล้วยิงไกลลูกนี้ยังติดที่ยอดวิสแลนด์ ได้เตะมุมครับ มีเล่นสั้นๆหมอเพื่อนแล้วโอ้โหไขว้เตะครับเสียตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนครับ เตะยาวมาลูกนี้ ปล่อยบอลตกหนึ่งจังหวะแล้ว ตามไม่ทันครับเตะออกหลังไป ให้มายังได้ครับคิงอามี่ ให้มา แล้วมีประธานตรงกลางสนามมีผู้เล่นเจ็บอยู่ครับตอนนี้ ดูเพื่อนนิดนึงครับ โอ้หมายเลขสิบของคิงอามี่ครับ ล้มลงไปเหมือนมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าครับดูเพื่อนนิดนึงครับ นี่ครับยังลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ โอ้โหแล้วคิงอาร์มี่จังหวะตะกี้ครับที่ยิงสวนไปครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับโอ้โหเกือบได้ประตูที่สองครับ ส่งเจ้าม่อนลงไปแล้วครับ ให้มาก็ไม่มีเพื่อน อยู่ตรงนั้นครับ ให้มาอูแต่ก็ยังติดที่เอาวิสแลมครับยังอ่านเกมได้ดีครับแล้วหมายเลขหกให้มายังติดครับ คิงอาร์มี่ยังได้อยู่ เอาแล้วสกินลูกนี้ แต่ยกบอลหนีครับ โอ้ยังขยันครับหมายเลขหกแล้วเปิดมาก็ยังติด คิงอาร์มี่เอาแล้วลูกนี้ ล้มลงไปเองครับโอ้ เป็นผลพวงของการเล่นสงกรานต์หรือเปล่าครับ โอ้โห ขาอ่อนลงไปเองครับทางด้านคิงอาร์มี่เอาแต่ยังตัดบอลได้สวยครับลูกนี้ หมายเลขแปด ให้มาทางซ้ายก็โอ้ ยังได้ทุ่มครับทางด้านคิงอาร์มี่ ต่อต้นลูกนี้ บล็อกออกข้างไปครับ คิงอาร์มี่ยิงลูกนี้ หมายเลขคิงอาร์มี่ยังได้หมายเลขเจ็ด พลิกผ่านลูกนี้ยิงด้วยซ้ายลูกนี้ โดนปัดทิ้งออกไปครับลูกเต็มมุมของคิงอาร์มี่ ตอนนี้นี่ชัดเจนนี่พักเจ้าเจดแล้วครับตัวหลัก ไม่ใช่ครับ ที่ไม่ได้ลงครับ แหม เลยครับ เอาแล้ว แล้วยังไงลูกนี้ เรียบร้อยหมายเลขสิบครับไขว้ยิงเข้าไปลูกนี้ ตีตื้นมาห่างๆครับสิบประตูต่อสองครับ ยิงลูกนี้ ผู้สาวตูนี่ล้มรอเลยครับ ให้มา มอนแล้วทำชิงลูกนี้แรงไปมอนยังได้ ไปทางซ้ายหมายเลขเจ็ด ให้มาลูกนี้ยังไม่ออกครับ และยิงลูกนี้ออกหลังไปเลย มาตรงกลางครับคิงอามี่หมายเลขแปดอ้าวจ่ายไม่ดีครับเข้าทางด้านผู้เล่นชัดเจนแล้วหมายเลขเจ็ดอ้าวให้มาลูกนี้โอ้โหหมายเลขสิบเติมมาแล้วอ้าวไม่ใช่ครับโอ้โห ลูกนี้ใช้หางตามองจ่ายด้วยเซนส์เลยครับโอ้โหแต่เพื่อนไม่เติมครับ แล้วหมายเลขเจ็ดล็อกสวยแล้วคิงอามี่แล้วง้างง้างยาวยังไง ยังไงโอ้โหเตะ ออกหลังไปเลยครับโอ้โหข้ามคานออกไปไกลครับ เปิดมาลูกนี้เก็บบอลได้แต่ว่าคิงอามี่ยัง แย่งบอลคืนมาได้ครับ ให้มาหมายเลขเจ็ด ให้มาก็ยังติดครับคิงอามี่ หมายเลขเจ็ด โอ้โหยังช่วยกันแย่งบอลคืนมาได้ดีครับชัดเจนแล้วหมายเลขสี่ยิง เรียบร้อยโอ้โห หมายเลขสี่นี่ก็แฮตทริกแล้วนะครับแต่ว่า ผมให้เฮียครับ ผมให้เฮียแน่นอนครับตอนนี้ลูกคลาสสิกลูกเดียวเลยครับ ทิ้งห่างออกไปเป็นสิบเอ็ดประตูต่อสองครับทางด้านชัดเจน สามแต้มวันนี้คงไม่พลาดแล้วครับ คะแนนแบบเรียลไทม์ครับตอนนี้ ชัดเจนจะ ขึ้นไปเป็นอันดับสามครับ ในอันดับสามดีครับโอ้โหขึ้นไปเป็น อันดับสองเลยครับ แล้วคิงอามี่ล็อกมาพียอดโอ้โหทางบอลแน่นอนจริงๆครับให้มาทางซ้ายหมายเลขเจ็ด ทำชิงการลูกนี้หมายเจ็ดยิงด้วยขวา บอลผ่านกิ้งหลุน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 ถากเสาออกไปครับ แล้วยังช่วยกันได้ดีครับทางด้านชัดเจน จ่ายมาสวยลูกนี้อ้าวแต่ว่าคืนมา ต้องแก้ไขครับโซโลมอน แก้ไขได้ดีครับให้คืนมาผู้รักษาประตู มองแล้วไม่โยนมองอีกทีให้มาสั้นๆครับโซโลมอนกาลู ให้มาตรงกลาง ล็อกเข้าซ้ายแต่ว่าไม่ยิงครับแล้ว สกัดทิ้งออกไปแล้วคิงอามี่ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ แล้วโซโลมอนยิงลูกนี้ เรียบร้อย สิบสองประตูต่อสองครับ พวกคุณจะยิงเยอะแค่ไหนก็แล้วแต่พวกคุณครับทางผู้เล่นของ ชัดเจนครับ Man of the Match ผมมอบแล้วครับ คิงอาร์มี่ก็ยังไม่ถอยครับยิงลูกนี้ คิงอาร์มี่ครับพูดถึงวันนี้ครับ ตัวผู้เล่นนี่อาจเป็นหลายคนเลยนะครับปกตินี่จะเป็นทีมที่มากันหลายคนมากครับ แต่วันนี้ผู้ผู้เล่นสำรองนี่ ตัวเดียวเลยครับ แต่ทั้งสองทีมกลางสนามก่อนครับโอ้โหสกอร์จบไปด้วย ชัดเจนครับ ชนะ คิงอาร์มี่ไปสิบสองประตูต่อสองครับ ขอบคุณทั้งสองทีมครับ ที่เข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้ นิดเบาหน่อยไปกันครับ